สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ประสบปัญหาในการตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกแอป K plus เมื่อมีเงินเข้าออกทำไมระบบมันไม่แจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาคลายข้อสงสัยและวิธีแก้ไขไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ เพื่อนๆไปตั้งค่าไปปิดการแจ้งเตือนของแอปนั่นเองนะครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดค้างไว้ที่แอป K plus จากนั้นนะครับจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมา ให้เพื่อนๆกดตรงที่ข้อมูลแอปตรงนี้นะครับ กดตรงที่จัดการการแจ้งเตือน ให้เพื่อนๆนะครับ กดเปิดอนุญาตแจ้งเตือนนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการแก้ปัญหานะครับแอป K plus ไม่แจ้งเตือนเงินเข้าออกง่ายๆนะครับ นอกเหนือจากแอป K plus กสิกรไทยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆมีแอปธนาคารอื่น ตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออก แล้วแอปไม่แจ้งเตือน เพื่อนๆก็สามารถทำเหมือนแอป K plus ได้นะครับ หรือหากเพื่อนๆมีแอปอื่นๆนะครับ ที่มีการแจ้งเตือนบ่อยๆ สร้างความรำคาญ เพื่อนๆสามารถปิดแอปที่มันกวนใจได้เช่นกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ